สวัสดีค่ะ
หารดาวทหารดาว
มื้อนี้มาหามิ่งนะคะ มาหายายศรีนะคะ แอบเห็นซุปตาตัวน้อยอีกเชือกด้วยนะคะ
น้อยก็ไป
แวะ
จักน้อยๆก็
ไปใส่นั่นไปใส่นั่น
<laughs>
มาเด้อมาเด้อ มาพี่เร็ว เร็วเร็วมาเบิ่งความรอในเร็วทหารเร็ว
เดี๋ยวนี้ได้เป็นทหารบ่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ค่อยอยากเป็นปานใดทหารเพิ่น
หาเจ้าของกิน
เป็นหมูดาว
เป็นหมูดาวสิ
ขอจับมือหน่อยค่ะ จับมือเพิ่นเนี่ยอยากจับมือเพิ่น
ใส่ แน่แน่ยังงัดยังงัดเอามามาจับมือหน่อยมาจับมือหน่อย
เอ้
จับมือจับมือ
ย จับไหมจับไหมจับไหม
จับมือจับมือจับมือ
<laughs> อหย่างหาแนวกิน
สดชื่นไหม
หาได้กินแล้วเคยได้กินของอยู่นี่
สดชื่นไหม
กล้วยอยู่ในอันเตียง
เอาไว้แล้วสิไปเอากล้วยอยู่อันห้ลังรถมา
กล้วยได้ไปแล ว
นั่นกล้วยอยู่ในอันเตียงเอามาจุ่มน้ำมันกะละมังเอาให้ จะสองหวีแน่
ดาวดาวมากินกล้วยกันเร็วไปแล้วได้ไปบ้านอาดลาดแล้วบ่ทันแล้ว <laughs> มาเด้อมาเด้อ กลับมากลับมาไปแล้วไปบ้านแล้วโอ้ยหูบ้านดี ได้แล้วได้ของไปบ้านแล้ว <laughs> มาเด้อเอากล้วยบ่นี่ ไปแล้วอาดลาดแล้ว ฮอดบ้านแล้วบ้านนี่ โอ้ย
มาลักของ
แม่ ได้ทางบักพร้าวไปแล้ว เบ้ามิ่งเด้
มาบ่คนสิมาบ่
เบ้ามิ่งเด้เบ้ามิ่ง มิ่งเอ
ให้กินห้ลายดอกกล้วย
ย
เพราะว่ากันให้กินมันก็สิบ่เศร้ามันสิเป็นไปอีก ให้กินกล้วยกินอ้อย
เบ้ามิ่งเป็นจังใดแน่เบ้ามิ่ง กินหญ้า กินหญ้าแล้วแซ่บๆกับอีแม่
ให้กินแต่หญ้าก่อน
มิ่งเอ้ย มิ่งครับ อ่ะยกมือหน่อยยกมือหน่อย
ป้าผมมาเลย
บ่าวดาวได้ของแล้ว
ได้อีหยังต่อ
ได้ทางมะพร้าวอันนี้งาบักพร้าวไปอาลาดเลย มิ่งครับ มิ่งเช้าแล้วครับมิ่งเช้าแล้ว
กล้องก็บ่ค่อยชัดเนาะค่ะ <laughs> เมื่อกี้เห็นหมูดาวด้วยนะคะหมูดาวว่าเนาะค่ะกำลังนั่งคุยกับแม่สีอยู่นะคะ <laughs> เอากล้วยให้เพิ่นก็บ่ทัน เพิ่นได้ทางบักพร้าวแล้วเพิ่นแล่นกลับบ้านเลยแม่ๆ จ๋า ผู้บ่าวเป็นยังไงบ้าง ไม่เจอมิ่งหลายวันนะคะ จักมื้อแล้วเฮาบ่พ้อกัน รู้สึกว่าเป็นบ่าวขึ้นเลย คุณยายบอกว่ามิ่งกินกล้วยยังไม่ได้ มิ่งต้องรอดูอาการอยู่นะคะ คุณอันผู้บ่าวดาว <laughs> น่าฮักเนาะค่ะ มาได้ของกินแล้วฟ้าวแล่นกลับบ้านเลยเนาะค่ะ มิ่งเด มิ่ง มิ่ง มิ่งออกไปหาของกินยัง ขอจับมือหน่อยค่ะ บังคุณแม่ บังคุณแม่เนาะค่ะ จุ๊บจุ๊บหน่อย จุ๊บจุ๊บ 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 จุ๊บจุ๊บหน่อย จุ๊บจุ๊บ <laughs> หันตูดอีกแล้ว หันตูดอีกแล้ว เดี๋ยวตีตูด ขอตีตูดหน่อยครับ ไปแล้ว ไปแล้ว ยื้อ หาว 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 หาวแต่เช้าเลย <laughs> นี่ผมจะเป็นหนุ่มหล่อแล้วครับ ผมจะเป็นหนุ่มหล่อแล้วนะครับ แม่ๆ ครับ เดี๋ยวอีกไม่นานก็สาวๆ ก็มาติดตรึมแล้วครับ แม่นบ่ อีกบ่โดนเดี๋ยวสาวๆ ก็มาติดตรึมเลยเนาะ แม่นบ่ เพิ่นไหน เพิ่นอยากเป็นบ่าวแล้ว เพิ่นอยากเป็นบ่าวแล้ว <laughs> เดี๋ยวจักหน่อยสิปีนคอกวะนี่มิ่ง เดี๋ยวอีกสักพักมิ่งจะปีนคอกไหมลูก อันนี้ปูสาดนั่งเล่นนำได้หมดมื้อเลยได้เนาะค่ะแม่ๆ ค่ะ นี่คันมีฮ่มอยู่นี่ นี่ปูสาดนั่งเบิ่งมิ่งแล่นไปแล่นมาเลย แม่นบ่มิ่ง เอ้ย จุ๊บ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  <laughs> ดูตูด ดูตูด โอ้ ตูดกลมๆ ของใคร ตูดกลมๆ ของหนุ่มหล่อ เออ จ๊ะ จ๊ะเอ๋ ไม่อยากไปหาเจ๊คำแพงบ่มิ่ง มิ่งบอกว่าตอนนี้มิ่งไม่อยากไปไหนเลยนะ มิ่งจะต้องอยู่ที่บ้าน โอ้ เออ นี่คันปล่อยออกมานี่ม่วนเลยเนาะค่ะแม่ เออ เฮ็ดหยังนั่นน่ะ เมื่อไหร่ป้อจะมา มิ่งอยากแล้ว มิ่งอยากออกแล้ว <laughs> มิ่งอยากออกแล้ว มิ่งอยากออกแล้ว นู่นอยู่นู่นนะคะ ดาวอยู่นู่น ดาวแล่นเร็วมากเลยเนาะค่ะ กำลังว่าสิไปหากล้วยมาให้แม่ๆ จ๋า หันมาได้ทางบักพร้าว ได้อันนี้บักพร้าว ตุยนุย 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 กลับบ้านเลย เลยไม่ได้เล่นกับน้องเลย คุณแม่เฮ็ดหยังแม่ คันหลัง คันหลัง แม่หางดีบอกว่าคันหลัง คันหลัง เอาไอ้เกาหลังก่อนจะเข้า ว่าซั่นว่า มิ่งก็บ่หันไปเล่นกับพี่ดาว เอิ้นพี่ดาวมาเล่นนำเร็ว เอ้ย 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 อันนี้คือท่าอะไรคะ เออ อันนี้คือท่าอะไรคะ เอ้ย อันนี้คือท่าสุดหล่อของผมเองครับ สิเปิดประตูเองแล้วแม่ๆ จ๋า หาหม่องออก หาหม่องออก อยากมาเล่นทรายอะ อยากมาเล่นทรายข้างนอกแล้ว ฝากแม่ๆ นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพังคำแพงชาแนลด้วยนะคะแม่ๆ ค่ะ ก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปเนาะค่ะ ว้า นานมาแล้ว ทรายเสกต้องมานะคะ <laughs> ไอ้ เอาคลิปนี้แม่คอนขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะคะ แม่ๆ ค่ะ โอ้ ดูความแบบว่าแข็งแรง แข็งแรงนะคะ หายแล้วนี่ ป่วยนี่หายแล้ว <laughs> แค่อยากออก อยากออก ว่าซั่นว่ามิ่งว่า ฝากแม่ๆ ด้วยนะคะ แม่ๆ ค่ะ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องพังคำแพงชาแนลด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ